สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ พี่ใจก็จะพามาสรุปสี่นอยของวันที่ ยี่สิบสอง กันก่อนนะคะ พี่น้องจ้า โอเค เราก็จะไปสรุปกันเลยเนาะ สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะ ผลที่ออก ห้าศูนย์เก้าสองสี่ นะคะ พี่น้องจ้า ศูนย์เก้า เราก็มานะคะ ในเด่นศูนย์ชุดรวมด้วยนะคะ ตัวเจาะนะคะ แล้วก็ ตัวเด่นวิ่งรูดสำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะ ถ้าเกิดใครเจาะก็จะเปรียบเทียบดูก็ จะมาด้วยกันนะคะใน ศูนย์เก้า เนาะ สำหรับ สองสี่ ก็มาค่ะพี่น้องจ๋า สองสี่ ก็มาในชุดรวมมาในสองเนาะ นะคะ สองสี่ นะ ต่อไปรอบพิเศษจ้ะพี่น้องจ๋ารอบพิเศษผลที่ออก เก้าเก้าสองสี่สอง นะคะ สองมาอีกแล้วนี่พี่น้องจ๋า สอง อ่า เก้าสองสองเก้า นะคะ ตัวกลับนะ สองมานะ นะคะ พี่น้อง แล้วก็มา สี่สอง ข้างล่างนะคะ สองก็มาอีกแล้ว สามแล้ว สามรอบแล้วสองนะคะ ก็มาตัวเป็นตัวกลับนะคะ พี่น้อง รอบแรก สองสี่ รอบนี้ สี่สอง เนาะ อันนี้สองเด้งเลยพี่น้อง สำหรับทั้งเจาะนะ ทั้งเจาะทั้งวิ่งรูดนะคะ พี่น้อง สองเด้งเลยนะคะ ถ้าเกิด เจาะด้วยวิ่งรูดด้วยจะได้สี่เด้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้นะ ต่อไปรอบปกติค่ะพี่น้อง รอบปกติผลที่ออก ห้าสี่เจ็ดห้าแปด นะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เรามาคู่นี้เลยค่ะพี่น้อง อ่า สี่เจ็ดเจ็ดสี่ มาคู่เลยนะคะ แล้วก็ ห้าแปด นะคะพี่น้อง ห้าแปด พี่ใจก็ไม่มีเนาะ อันนี้ก็ถือว่าหลุดไปนะคะ แล้วก็นอย วี ไอ พี ค่ะ วี ไอ พี ผลที่ออก ห้าสามศูนย์ นะคะ ก็จะมาใน ศูนย์สาม นะคะพี่น้อง อ่า มาใน ศูนย์สาม เห็นไหม ตัวแทน แปด กับ สาม นะจะมาด้วยกันนะคะ พี่น้องจะมาตัวกลับเนาะ ศูนย์สาม สามศูนย์ ตัวเจาะเนาะ อ่า แล้วก็ข้างล่าง หกเจ็ด ค่ะพี่น้องจ๋า หกเจ็ด ก็จะได้ตัวนี้วิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋ามาใน เจ็ด นะเลขตัวแทนของ สี่ เนาะ ส่วนอันนี้มาด้วยกันเลย เลขพี่น้อง เลขฝาแฝดเขาเรียกนะคะ พี่น้องจะมาด้วยกันเลยเนาะ อ่า โอเค แล้วก็จะตัวนี้เราจะได้ว่ารูดนะคะ พี่น้อง ได้วิ่งรูดเนาะ สำหรับเจ็ดได้รูดนะ โอเค เราไปตอกเรายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าใครเข้ามาหยิบมาจับอันนี้ก็โชคดีนะคะ พี่น้อง เพราะว่า อ่า เข้าสองเด้งนี่ สอง รอบพิเศษเนาะรอบพิเศษนะคะนอกนั้นก็เข้า เข้าหมดเลยสี่นอย วันนี้สี่นอย กระจายเลยนะคะพี่น้องจ๋า โอเคเราก็ไปต่อของวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมีทั้งหวยลาวพัฒนาด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปดูของวันที่ยี่สิบสามแล้วก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า ยี่สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า โอเคนะพี่ใจก็จะให้เด่นอยู่ที่สี่ ห้า หกนะวันนี้นะคะพี่น้องแล้วก็มีตัวจับคู่นะจับคู่สองตัวสามตัวได้เลยนะคะพี่น้องในหกตัวนี้สามารถมาสองตัวสามตัวได้นะคะ อ่าถ้าใครไม่อยากคิดเยอะก็จับในนี้เลยนะคะพี่น้อง นะคะแล้วก็พี่ใจก็วางไว้ให้นะคะสำหรับตัวเด่นเนาะ อ่าสำหรับพี่ใจก็เจาะไว้ให้ก็ไม่หยิบตัวแต่ว่าพี่ใจจะวางไว้ให้สำหรับ จับคู่ที่มีเด่นในนี้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสังเกตให้ดีนะ อันนี้ถ้าหกสามก็ต้องเอาหกแปดไปด้วยนะคะพี่ใจพูดประจำเนาะ ถ้าเกิดใครชอบเก้านะคะพี่น้องก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นเก้าได้เพราะเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะเจ็ดกับสี่ก็เหมือนกันพี่ใจทำตัวอย่างให้ดูนะ ส่วนมากไอ้ทำตัวอย่างเนี่ยจะเข้าทุกทีเลยพี่น้องจ๋า นะคะพี่น้องก็เปรียบเทียบกับ ตัวเด่น นะคะตัวเด่นแยกแยกเด่นแต่ละรอบนะ เพื่อนๆจ๋าเพราะตัวเลขมันก็เยอะเนาะตัวเลขมันก็เยอะพี่น้องก็ชอบตัวไหนก็สามารถหยิบจับได้แล้วพี่ใจก็วางเลขพี่น้องไว้ให้ด้วยนะคะ อันนี้ พี่ใจจะพูดประจำเนาะเน้นรูดแล้วก็วิ่งนะคะ หรือใครจะจับคู่ก็ได้เพราะส่วนมากก็จับคู่ก็เข้านะคะพี่น้องจ๋า เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้องจ๋า เพื่อจะได้เติบโตแล้วก็พี่ใจก็จะขยาย ขยายออกไปหลายๆอย่างนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะลงหวยไทยด้วยนะคะต่อไปจะลงหวยไทยให้ด้วยนะคะเพราะพี่ใจคำนวณมาหลายงวดละ ย้อนหลังไปยี่สิบกว่างวดก็เข้าหมดเลยนะคะพี่น้องหลุดแค่งวดสองงวดนะคะตัวเด่นนะ พี่ใจพูดถึงตัวเด่นแบบนี้นะเข้าทุกรอบเลยนะคะพี่น้องจ๋า ต่อไปก็จะมีลงให้พี่น้องจะพี่น้องลองคอมเมนต์มาดู ลองคอมเมนต์มานะคะว่า เบิ้ลจังเลยบ้านติดถนนก็แบบนี้นะพี่น้องจ๋า ใครชอบอันไหนก็ลองคอมเมนต์มานะถ้าใครอยากได้อันไหนคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่ใจจะ ลงให้นะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ